指揮官、来る途中他の子を盗み見したりしてないわよね。
Guten Tag กับกันทุกท่านครับผมตอนนี้อยู่บนเรือ Prinz Eugen เล่นแต่ HardtobTV นะ อาจจะได้ชื่อห้องก่อนเนาะก็ห้องนี้ tier 8 ถึง 9 เนาะ แล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินครับผมฝั่งละ1เรือพิฆาตฝั่งละ2เรือลาดตระเวนฝั่งละ5และเรือประจัญบานฝั่งละ4นะครับ ก็ ตรงนี้ก็วิ่งขึ้นมาข้างหน้าก่อนนะครับ ห่างหายไปวันหนึ่งเนาะ ก็ พอดีวันที่ 29 ที่ผ่านมาธุระ นะครับ ไปจัดการนิดนึงจัดการธุระนิดนึงก็เลยไม่ว่าง กลับมาก็เหนื่อยก็โอเคมาต่อเข้าที่ลูกเกมครับผมข้างหน้าครับผมเราเห็นเซนต์หลุยส์ที่อยู่ตรงกลางเนาะกำลัง วิ่งเข้ามาทางโซนดีและตรงข้างหน้าเราก็เห็นเคียร์ซากับ ฮิปเปอร์เนาะ แล้วก็ เคเซนเบรกนะครับผม เทคเคนโพนะครับ ทะลุ2ครับ เซนหลุยยิงมานะ เปลี่ยนเป้าไปยิงเซนหลุยด้วยนะครับ เรา โดน1ลูกนะแต่ว่า ไม่ได้ damage นะ over 2ครับ โหส่วนอีก5ลูกนี้ไม่ได้ damage นะคือแบบเสียดาย มาดูที่เทคเคนอีกรอบยิงไปใหม่ครับ
遠くで爆音が。
รอบนี้โดน damage นะแล้วก็ engine นะครับผมมีปัญหาเลยนะ
固まりやすいですって。
ก็กด R ไปเนาะแล้วตรงนี้เคียร์ซากบินมาทายได้ครับว่าต้องมาตีเราแหละมาแล้ว อ้าว ไม่มาตีเราไปตีลอตเดสตรงนั้น แล้วเลี้ยวข้างเปิด อย่างนั้นเราก็ยิงไปครับด้วยเมนกาน่าอย่างเดียวนะ ถอยเลยครับ เพน2นะ ก็โดนสวนมาแล้ว ถอยเลย สวนมาก็เจ็บหนักครับ
面白いわね。
รอบนี้ก็เพน2โอเวอร์2ครับ เทคเคนโผล่แล้ว ยิงไปครับ ดูผลงานนิดนึง โอเค over 1ยังดีอยู่ เพราะเราได้ def ไง กด hydro ไว้ครับ เผื่อมีต่อมา คือมุมกะเรามีไม่เยอะ ผมเลย ยิงได้ประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ def อ่ะ เพื่อนยิงเรื่อยๆนะครับ
継続。
เทคเคนกำลังเลี้ยวครับ ผมอยากยิงนะ แต่แบบกำลังเลี้ยวอยู่ โอเค ไม่เลี้ยวแล้ว เลี้ยวกลับไปแล้ว โอเค เราก็ยิงไปครับ 3ลูกครับ ยังโอเคอยู่ damage สวยๆ แล้ว เคสเซเบกครับผม ก็ติดเนาะ วิ่งติดภูเขา ยิงไปเรื่อยๆ ตามจริงผมยิงเนี่ย ยิงถึงนะครับ ไอ้เคียร์ซากเมื่อกี้ แต่เรามาเน้นตรงนี้ก่อน เรียบร้อยครับผม ไทหังปิดไปให้นะ กด R
ガスが溜まりやすいですって。
เดินหน้าแล้วก็ดูต่อครับว่าจะต้องทำไงนะ แต่ตรงนี้ก็เห็นเซนต์หลุยเนาะ อย่างที่เห็นเลยคือเซนต์หลุยกำลัง เดินเรื่อยๆ ส่วนอีก2ลำ 3ลำน่ะ คือหันหัวกลับหมดแล้ว ทั้งฮิปเปอร์ เคียร์ซาก แล้วก็เทคเคนนะ อีก1นาทีกับอีก30วินาทีเนาะ ก็ไซโคนจะมานะ มาเครื่องบิน2แบบเลย ทั้งของโชคุที่เป็น AP Bomb แล้วก็เคียร์ซากที่เป็น rocket เนาะ มาผมก็ เครื่องบิน fighter กันไว้ก่อนเลย เดินหน้าครับผม แต่เลี้ยวออกซ้ายมือนะ โชคุไปโจมตี คังเงโร่ด้วย AP Bomb แปลก โอ้โห โดนนะ กด R ครับ
修理も万全ね。
เทศากเล็งเรามาอยู่ ผมยิงไป แล้วเลี้ยวขวาครับ เอ้ย เลี้ยวซ้ายนะ เทคเคนยิงมา เข้าใจได้ เข้าใจได้ ยิงเพิ่มครับ เพน2 over 1โอเคอยู่ และ ตรงนี้ เครื่องบินของเคสากมาแล้ว เราต้อง วิ่งหลบหน่อยครับ อาจจะไปตี ล็อกเชสเตอร์แต่ล็อกเชสเตอร์หลบใน smoke เนาะ ฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่ตกเป็นเป้านะ ตอนนี้ไซโคนก็มาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก็ได้นะ แล้วค่อยเดินแบบบุกสุดนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามก็ต้องบุกเหมือนกันแหละ เพราะว่าตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามนี่ เขาเสียเปรียบเรื่องโซนนะ ยิงแบบ หลุดช่วงท้ายแต่โอเคครับผม damage ได้จากเพน2แล้วก็ over 1เนาะ แล้วก็เล็งไปทียิงไม่ได้นะภูเขาบังเปลี่ยนมาที่เซนต์หลุยผมก็ไม่น่ายิงเท่าไหร่ เล็งที่เคสากแทนนะ ไม่ต้องเผื่อเยอะครับเพราะว่าเคสากกำลังหันหัวหนีด้วยก็ต้องเผื่อบนอย่างเดียวไม่รู้จะ ได้ damage สวยหรือเปล่านะ ไม่ได้ damage <laughs> ไม่ได้ damage ครับ ยิงมาแล้วนะครับ แบ่งเป็นคู่ด้วย ป้อมหน้าป้อมหลัง กดฮิวครับ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเทคเคนก็ จมเรียบร้อยผมอาคาร่าจมให้ ก็โอเคเลยนะครับ รอบนี้ก็เดินขึ้นต่อเลยครับ ฟ้าผ่าแจ้งเตือนเนาะว่าระยะเนี่ยเหลือ8โลแล้ว แหมเซนหลุยนี่ ระยะไกลๆแต่แบบ หันข้างโอเคเลยนะเพียงแค่ว่าเรามองไม่เห็น นะครับ น่าเสียดายตรงนี้แหละ ก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แล้วก็วิ่งเงียบๆไปก่อน อคาร่าโดนเครื่องบิน2ลำแล้วก็ของเคซากแหละ ไปลุมเนาะ ส่วนโชคุก็เอพีบอมมาครับ น่าจะไม่ทันสังเกตหรอกมั้ง ก็เลยแบบบินไปทาง ไทหังกับล็อกเชสเตอร์ ข้างหน้าครับผมเซนหลุย เรียบร้อยเห็นครับ ก็ ยิงแบบ ต้องรีบหันหลบด้วยนะ หันเก็บตัวเรือ ซิทเดล2เนาะ แล้วก็ไทหังปิดไปครับ ทำได้สวยครับ แล้วเราก็กดไฮโดรนะ เพราะว่าชิมากาเสะมีสิทธิ์ยิงต่อมา เราไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเพื่อนมีปัญหาอย่างไทหังจะโดนได้ก็ เปิดช่วย อีกในไหนมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ต่อมาแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนจะหลบกันได้นะ อีกในนึงเนาะ ก็เผื่อเส้นหลุยยิงต่อมาด้วยแหละ แต่ดูจากช็อตเมื่อกี้นี้แล้ว น่าจะไม่ยิงต่อนะ เพราะดูแล้ว เมนกันใช้ได้ตลอดเวลา กับเขาใช้ตลอดเวลาเลยอ่ะ ก็เลยน่าจะไม่มีจังหวะให้ไปใช้ ไอ้ตอร์ปิโดครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเจอเคปแลนด์นะ ตรงนี้ก็ ปะทะก่อน เคียร์ศักดิ์ปิดอัคคาร่าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ก็ เหมือนเล่นตัดพอเนาะ <laughs> ลอสแอนเดสครับ ปิดอิซึโมะและตอครับ ไปหาไทหังอีกรอบหวังว่าเพื่อนจะ ไม่โดนนะ โอเค เล็งแล้วยิงไปครับ เคปแลนด์ยิงไปที่ล็อกเชสเตอร์แทนเนาะ โห โอเวอร์ 8 ผมเล็งไปได้สูงเลยนะ เอาใหม่
この程度じゃ足りないわ。もっと
เจอโชคุครับ
もっとだ。
ได้ซิตาเดลครับ แล้วก็ปิดไปเลย เกียร์สากข้างหน้า
面白いわね。
นอร์ทแคโรไลนาบายช็อตมาโดนเจ็บหนัก ตามด้วยเกียร์สากซ้ำมายังเจ็บอยู่นะ ตรงนี้ก็โชคุเนาะ อยู่ที่เดิมนิ่งๆอยู่ ยิงแบบ เพน4 เปลี่ยน เอ้า ล็อกเชสเตอร์ปิดอัตเชียวพอดี ซ้ำเพิ่ม ยิงต่อครับ ก็ยิงต่อใส่โชคุเนาะ แล้วก็ยิงใส่เกียร์สาก เปลี่ยนเป็นปืนแล้วยิง โอเค ได้แค่นี้ ต้องรอดูผลงานเราอะ ของโชคุน่าจะไม่โดนเนาะแต่เขียวสัตว์นี่โดนเต็มๆครับ3ลูก โอเคอยู่ได้ damage สวยๆอยู่นะ ประมาณนี้ครับผมก็
先行来週一色よ。
บุกสวนเนาะ สวนขึ้นได้ ยังไงก็ไลค์แชร์ Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแหละตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกันครับ